สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีแว่นตาแบบนี้มีท่าจบแบบนี้มีรอยยิ้มแบบนี้นะครับ เป็นของใครไปไม่ได้นะครับเป็นเสื้อที่ น้องที่แบบมีสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับพวกนี้นี่แหละ ออกแบบนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือน้องนิวชัญญาภัคนุ่มประสบ สมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับและน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิอันดับต้นๆของผมในวงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า เห็นน้องมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะตัวเล็กๆอายุสิบห้าปรากฏตัวในงาน ตู้ปลาแคนดิเดตของรุ่นสองนะตอนนี้ก็แบบมีแคนดิเดตรุ่นห้าอยู่ก็ทำให้นึกถึงแบบน้องนิวสมัยออกตู้ปลาแคนดิเดตรุ่นสองที่แบบ โอ้โหพอกล้องจับมาครั้งแรกนิวค่ะอะไรธัญพักษ์นุ่มประสบอะไรประมาณเนี้ยที่น้องแนะนำตัวแล้วยิ้มอ่ะโอ้โห น่ารักสดใสมากๆเลยนะครับแล้วก็ เมื่อพูดถึงน้องนิวเนี่ย ภาพจำแรกๆที่ทุกคนจำกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่น้อง ดูค่อนข้างเงียบๆในช่วงแรกที่เข้าวงมาใหม่ๆใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นก็ประกบคู่อยู่กับน้องอุ้มเพื่อนสนิทของน้องก็เลยถูก พี่ๆในรุ่นเนี่ยแหละน่าจะจีจี้เนี่ยตั้งฉายาให้ว่าเป็นยูนิตแม่ชีนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ค่อยได้ พูด ออกเขาเรียกอะไรนะพูดในที่สาธารณะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะครับถ้ายังจำกันได้ นะครับแต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งของยูนิตแม่ชีคนนี้เนี่ย ไม่ได้แบบเงียบตามที่เราเข้าใจกันนะครับพอถึงเวลาที่น้องต้อง เปล่งประกายจริงต้องถีบตัวเองขึ้นมาจริงๆน้องสามารถก้าวขึ้นมาจากยูนิตแม่ชีกลายเป็นผู้นำที่สามารถ พูด สิ่งดีๆทำสิ่งดีๆ ต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แบบ <laughs> ระหว่างพูดก็นึกออกได้ว่ามันต้องมีเรื่องนี้ว่าที่จะต้องพูดถึงน้องนะครับจริงๆจดสคริปต์มันนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะมาว่ากันเลยดีกว่านะครับว่า น้องนิวฉายแสงเปล่งประกายจากยูนิตแม่ชีกลายเป็น คนที่พูดเก่งคนที่เป็นผู้นำ คนได้อย่างไรนะครับอ่ะเริ่มกันที่ ไลฟ์เลยนะครับไลฟ์ของน้องไลฟ์ในแอป ไอแอม ก็ถ้ายังจำกันได้เนี่ยณเวลานั้นเนี่ยรุ่นสองน่าจะเป็นรุ่นที่เป็นเหมือน หนูทดลองในการไลฟ์ใน ไอแอม เลยใช่ไหมครับเพราะว่า ตอนนั้นก็เปลี่ยนจากเป็น Whoop มาเป็น อ่า ไอแอม แล้วก็รุ่นสองก็ได้เริ่มไลฟ์ใน ไอแอม นะครับซึ่ง น้องนิวก็เปล่งประกายจากการไลฟ์นี่แหละนะครับเพราะตอนแรกเราก็เข้าใจมาตลอดว่าน้องนิวต้องเป็นแบบ คนเงียบเงียบเรียบเรียบเรียบร้อยไม่ค่อยพูด อะไรเหมือนที่เราเห็นน้องในตู้ปลาและช่วงแรกๆนั่นแหละนะครับแต่ว่าโอ้พอน้องได้มาไลฟ์เข้าจริงๆแล้วเนี่ย น้องเป็นคนที่พูดเก่งมากๆคุยไม่หยุดหาเรื่องนู่นเรื่องนี้มาเล่าให้ ฟังได้ตลอดตั้งแต่ไลฟ์แรกเลยอะไลฟ์แรกก็แบบหลายคนก็ต่างเรียกน้องว่าเป็นแบบสาวขี้โม้แห่งรุ่นแล้วอะนะครับแต่ว่า ไลฟ์ของน้องมันมันมีเสน่ห์มากๆซึ่งผมมองว่า น้องกล้าที่จะมาไลฟ์ในแบบที่น้องเป็นก็คือกล้าไม่ ไม่ไลฟ์นินทาใครไม่พูดว่าใครไม่ด่าใคร น้องมาเล่าในสิ่งที่น้องชอบสิ่งที่น้องทำแล้วก็มองเผยสิ่งแบบ คงทัศนคติดีๆของน้องมาตลอดนะสิบห้าจนตอนนี้ยี่สิบเอ็ดอะ น้องไลฟ์ของน้องเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือเล่าแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆ พูดแต่ทัศนคือทำให้เราเห็นทัศนคติดีๆของน้องมาได้ตลอดอะผมก็รู้สึกว่า เออนี่แหละน้องกล้าที่จะนำแบบไม่ต้องไลฟ์ที่แบบ ต้องพูดจาแรงๆอันนี้ไม่ได้หมายถึงในวงนะหมายถึงแบบ อ่ายูทูบเบอร์นอกวงอ่าคืออะไรพวกเนี้ยที่แบบเขาจะต้องแบบเอา เอาสิ่งที่แบบอ่ะพูดแรงๆมันจะได้ยอดวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยด่าเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องไม่ใช่ไงน้องก็ ฉันก็เป็นของฉันของน้องเงี้ยทัศนคติที่ดีแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่า เออเนี่ยเป็นการที่น้องกล้าที่จะออกมานำ ในเรื่องของ ความคิดความอ่านทัศนคติทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ย เรา พูดแต่สิ่งดีๆมันก็ได้นี่หว่ามันก็มีคนชอบเหมือนกันนะครับอันนี้ชื่นชมในตัวน้องมากๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย น้องนิวเนี่ย ยังเป็นคนที่ด้วยความที่น้องเป็นทัศนคติดีๆแบบนี้เนี่ยก็ทำให้น้อง ได้รับหน้าที่หนึ่งที่ สำคัญมากๆเลยก็คือการเป็นคนช่วย ฝากวงฝากงานต่างๆเวลาที่ไปออกสื่อนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยใน โปรเจกต์คาร่าวงคาร่าเนี่ย ชัดเจนมากๆเลยคือน้องนิวจะได้รับหน้าที่ตรงนี้คือ ให้พูด ฝากวงฝากงานให้แก่แฟนคลับให้แก่คนที่เข้ามาชมนะครับซึ่ง คนที่เข้ามาชมเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าคาร่าเนี่ยค่อนข้างแมสพอสมควรไม่ได้ออกงานเฉพาะในวงอย่างเดียวไปออกงานอะไรดีหลายอย่างที่แบบคนหมู่มากที่ไม่ได้ตาม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ซี เจ เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาก่อนนี่ เขามาดูด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องชื่นชมแหละที่ เอ่อเขาเลือกให้น้องนิวได้ไม่รู้ว่าน้องเสนอตัวเองหรือว่า คนอื่นเลือกหรืออะไรยังไงนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยที่เอาเด็กที่มีทัศนคติดีๆ แบบนี้เนี่ยคอยพูด ฝากงานฝากอะไรต่างๆของวงอ่ะมันก็ทำให้แบบ คนเปิดใจมากขึ้นน่ะคือนิวก็พูดเพราะแล้วก็ พูดแต่สิ่งดีๆอ่ะถ้าผมแบบ ไม่รู้จัก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ซี เจ มา สี่สิบแปด มาก่อนเลยแล้วมีเด็กแบบเนี้ยมาพูดฝากงานฝากอะไรผมก็ยินดีที่แบบ เปิดหน้าต่างเข้าไปดูนะว่าแบบ บี เอ็น เค เป็นยังไงคาร่าคืออะไรหรืออะไรยังไงซึ่งผมรู้สึกว่าเออนี่คือสิ่งที่ ดีมากๆเกี่ยวกับน้องนิวนะครับ แล้วก็อ่ะ ผ่านมานะครับก็มามีอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ theater นะครับ ก็ ถ้ายังจำกันได้ตั้งแต่น้องนิวเข้ามาใหม่ๆเป็น บี ทรี อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ บี ทรี สิต้องบอกว่าเข้ามาเป็น trainee ก่อนตอนเป็นรุ่นสองตอนนั้นยังไม่ติดทีม น้องนิวส่วนใหญ่ก็จะแบบอ่ะทำหน้าที่หลักๆก็คือร้องเต้นตาม unit ที่ได้รับมอบหมายเต้นเพลงรวมอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าช่วง talk ช่วงคุยกันเนี่ยน้องนิวจะไม่ค่อยได้พูดอะไรสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งมาถึง อ ตอนได้เป็น เอ็น ไฟว์ ก็เหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่น้องก็จะร้องจะเต้นแต่ว่าช่วงพูดคุย เอ็ม ซี กันเนี่ยน้องก็จะไม่ค่อยได้พูดอะไรสักเท่าไหร่เช่นกันนะครับแต่ว่าพอถึงวันหนึ่งที่ สมาชิกรุ่นที่หนึ่งส่วนหนึ่งออกจากวงไปเนื่องจากหมดสัญญาไม่ต่อสัญญาต่อ ซึ่งหลายๆคนก็จะเป็นแบบ เอ็ม ซี หลักตัวดำเนินการพูดคุยต่างๆในช่วงทอล์กอยู่แล้วแต่ว่าพอ พอน้องเหล่านั้นหายไปรุ่นพี่เหล่านั้นหายไปเนี่ย มันมันไม่มีใครละที่แบบ จะต้องทำหน้าที่ที่แบบสานต่อ เอ็ม ซี สานต่อการพูดคุยอะไรตรงเนี้ยซึ่ง เมื่อมันไม่มีใครมันก็ต้องมีคนที่ <laughs> ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทนกล้าที่จะก้าวขึ้นมาแทนนะครับซึ่ง น้องนิวน่ะคือหนึ่งในนั้นเลยนะครับที่ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่เป็นรับบทบาท เอ็ม ซี คอยดำเนินเรื่องดำพูดคุยอะไรต่างๆแทน นะครับซึ่ง น้องทำได้ดีมากดีจนแบบโอ้ผมตกใจเลยอะว่าแบบเฮ้ยนิวเป็น เอ็ม ซี เก่งขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่า น้อง น้องพูดได้สนุกมากๆแล้วก็ โยน airtime ให้ member ได้ทุกคนได้เกลี่ยได้เท่าเทียมกันมากๆอ่ะซึ่งโอ้โหว้าวเลยแล้วแบบย้อนไป อ๋อ จุดกำเนิดมันมาจากตอน รุ่นสองเขามีตู้ปลาบ่อยๆทุกวันทุกวันนี่หว่าเขาก็ได้ฝึกพูดมาตลอดนอกจากนั้นแล้วน้องก็เรียน เอ่อ นิเทศด้วยเกี่ยวเกี่ยววารสารด้วยที่มันต้องพูดต้อง สื่อสารกับผู้คนอยู่ตลอดเวลาซึ่งน้องก็นำทฤษฎีอะไรต่างๆที่เรียนมาเนี่ยเอามาใช้นะครับมันก็ทำให้แบบ เออช่วง talk ช่วง เอ็ม ซี ของ เอ็น ไฟว์ ในยุคที่รุ่นหนึ่งส่วนหนึ่งหายไปเนี่ย มันดีมากๆนะน้องแบบกลายเป็นผู้นำขึ้นมา เป็น เอ็ม ซี ได้ดีเลยทำหน้าที่คู่กับซัดจ้างคู่กับสตางค์คู่แก๊งศูนย์ สามลายที่เหลืออยู่เนี่ยทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี หลัก ใน stage ได้ดีมากๆจริงๆนะครับน่าชื่นชมมากๆนี่ก็คือการที่น้องกล้าที่จะ ผลักดันตัวเองขึ้นมาทำหน้าที่ในบทบาทใหม่ๆนะครับเยี่ยมเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ มาอีกเรื่องเรื่องหนึ่งอันนี้ ต้องพูดนะเพราะว่ามันก็ใกล้จะถึงงานที่เรารอคอยกันแล้วก็คืองานมัสริ นะครับซึ่งถ้าทุกคนจำกันได้ว่า ครั้งที่แล้วอ่ะน้องนิวเนี่ยเขาได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยนะครับซึ่ง ไม่รู้หรอกว่ามาจาก อะไรยังไงนะครับแต่สุดท้ายก็คือน้องนิวได้เป็นและสิ่งที่ ผมประทับใจมากๆเลยก็คือ นิวเป็นผู้นำเป็นหัวหน้ากลุ่มในงานมัสริ ได้ดีเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับ คือผมก็แวะเวียนไปดูน้องอ่ะแล้วก็เห็นเลยว่าแบบ อ่ะน้องอาจจะไม่ได้แบบสาย สายขายของหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นน่ะแต่น้อง ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆน้องพูดจากับแฟนคลับดีมากๆผมก็มีโอกาสไปซื้อของกับน้องอยู่ นอกจากนั้นแล้วน้อง น้องก็ ช่วงนี้น้องไม่อยู่เงี้ยน้องก็เพราะว่าน้องต้องติดสอบติดอะไรมันต้องแบ่งหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นไอดอลการเรียนเนี่ยน้องก็ติดสอบพอดีน้องก็ แบ่งหน้าที่ให้น้องๆ ที่เหลืออยู่ทำได้อย่างดีเยี่ยมให้พี่พักผมคอยดูแลให้ดูแลน้องๆให้นะครับน้องคนอื่นก็มีหน้าที่ที่แบบนิวกระจายงานให้ทั่วถึงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ นิวก็คอยพูดคุยสอนงานตลอดอย่างซินดี้ในตอนนั้นก็หน้าใหม่มากๆก็คอยคุย นิวก็คอยคุยให้คำปรึกษาตลอดนะครับก็ถือว่า เยี่ยมนะครับเป็นเป็นบูธที่ผม happy นะแบบไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้นิวจะเป็นหัวหน้ากลุ่มหรือไม่แต่ว่า ใจก็อยากให้น้องได้เป็นอีกรอบนะผมผมรู้สึกว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของน้องนิวที่ก้าวมาจากยูนิตแม่ชีกลายมาเป็น ผู้นำในหลายๆเรื่องนะครับก็ ฝากเด็กคนนี้ไว้ในอ้อมอกกอดอ้อมใจด้วยนะครับน้องเป็นเด็กดีมากจริงๆแล้วก็มีความสามารถ มากมายจริงๆทัศนคติในการทำงานดีด้วยมีความรับผิดชอบมากๆด้วยนะครับชื่นชมในตัวน้อง มากๆจริงๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ